VOLVO.V70 นะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์มากเลยนะครับ เปิ้ลนี่เรียกว่าสับตดนะฮะ คันนี้ เดี๋ยวจะไปจูนเป็น stage 2นะฮะ คันนี้ VOLVO.V70 นะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST เสียงซุปเปอร์คาร์นะฮะ สูตรลับหญิงทองหล่อ โอ้โหกดแล้วมาจริงๆ เครื่องยนต์เทอร์โบ สนใจนะฮะ VOLVO ทุกรุ่นนะฮะ เราทำได้นะฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งได้เลย กับชุดท่อสูตร EURO ARTS เสียงซุปเปอร์คาร์ขอบคุณนะครับ แรงอ่ะเฟี้ยวด้วย เสียงดุด้วย
Pop, tom, tom, lele, lulu, mayang.